เจ้าหญิงอลิซ โอ้ ว้าว โอ้ ฮะ อะไรนะ ว้าวตัวใหญ่มากไอเดียมาแล้ว โอ้ เออ ว้าวตุ๊กตาตัวใหญ่มาก
ฉันชอบคัพเค้ก นั่นอะไรนะ อาฮะ เท่มากเลย โอ้คัพเค้กของฉันขอบใจนะอลิซ
ยินดีจ้า
โอ้ แล้วรถล่ะ ว้าว รถสวยจังเลย
ว้าว
เงินเยอะแยะเลยฉันรู้แล้วว่าจะทำยังไง อาฮะ ฮะโอเครอก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ยนาย <gasps> เงินเพิ่มอีกเหรอโอเค
โอ้ย บายบาย โอ้โอ้
อะไรกันเนี่ย
Oh no!
กล่องหายไปไหน
Oh.
โอ้ยของดีของฉันกลายเป็นของแย่ไปซะแล้ว
นี่สำหรับลุง
โอ้สำหรับลุงเหรอ
ใช่แล้ว
มีลูกกวาดที่ใหญ่กว่านี้ไหม
No, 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 no.
สวัสดี
อ้า สวัสดี
ไง ฉันหิวจัง
เมนูหน่อยค่ะ
ขอบคุณฉันขอน้ำส้มไข่และขนมปังปิ้งหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ ง่ายนิดเดียว พร้อมแล้ว เสร็จแล้ว
หืมแต่มันไม่ใช่น้ำส้ม
โอเค ทาดา อ้า
โอ้ นั่นคืออะไรนะไม่ไม่ไม่
ขอโทษ อ่าฮะ พร้อมแล้ว Thanks. นี่สำหรับคุณ
ขอบคุณค่ะ โอ้นั่นคือหนู
ไม่ใช่หนู นั่นคือไข่
อืมไข่จริงด้วยบางทีคุณอาจจะมีแมว
แน่นอน แมว โอเค
โอ้ นั่นคือแมวหรือเปล่า
เวทมนต์นิดหน่อย
โอ้
Yummy!
สุดยอดเชฟ
เย้
ฉันอยากได้น้ำส้มกับของหวานนิดหน่อย
โอเค อ่าฮะ
อืม
พร้อมแล้ว
สุดยอด โอ้ อ๋อมอืมมันรสชาติดีมาก
อร่อย
มันเป็นคาเฟ่ที่ดีที่สุด ขอบคุณค่ะ
อ่าฮะ
<laughs>
คุณอยากได้ไอติมไหม
อยากได้ค่ะ อลิซดูสิ กล่อง มาเปิดกล่องกันเถอะ
ใช่
อลิซ กล่องถูกล็อก เราควรหากุญแจมาเปิดกล่อง
ใช่
อลิซมาหากุญแจกันเถอะ
เย้
มาจับปลาและหากุญแจกันเถอะ
อ่าฮะ Good.
ใช่ ใช่ เราจับปลา อ่าดีมาก ใช่เราเจอกุญแจ อลิซดีมากมาเปิดกล่องกันเถอะมาสิไปกันเถอะ หมายเลขสาม คราวนี้มาตรวจดูกล่องกันเถอะ ว้าว มันคือของเล่น ว้าวอลิซมันคือบ้าน ดูสิมันคืออุปกรณ์พิเศษ แล้วคุณควรจะใส่มันไว้ที่นี่
อ่าฮะ
ดูสิมีลูกหมาข้างในด้วย มันตัวฟูมากเลย ไปหากุญแจอันต่อไปกันเถอะ
เย้
มันคือสถานีรถของเด็ก และรถด่วนฮอกวอตส์ดูสิเตียงหลังเล็กสำหรับเด็กขอบคุณอ๋อสวยจัง
อ่าฮะ
มีอะไรอยู่ข้างใน อ๋อมันคือสลามบางทีกุญแจอาจจะอยู่ในตะกร้าเหล่านี้
Okay.
มันไม่มีกุญแจ มาตรวจดูอันสีชมพูกันเถอะ ใช่อลิซ เราเจอกุญแจอันถัดไป
เย้
เออว้าว bye bye มาสิ มาสิอลิซ
หนึ่งอ่า
<gasps> มาเปิดมันสิ ดูสิ มันคือตู้เย็นอันเล็ก ว้าว
อ่า
ฉันเอาสติกเกอร์เหล่านี้แปะบนเล็บของฉันได้ไหม
เย้
มาตรวจดูห้องนี้กันเถอะ ไปกันเถอะ โอ้ มันเป็นห้องที่สวยจัง ไปตรวจดูข้างบนกันเถอะ ไปกันเถอะ อลิซ ฉันจะตรวจดูทางนี้ เธอไปตรวจดูทางนั้น โอเคไหม ไปกันเถอะ ไม่มีกุญแจ อลิซ ฉันอยู่ตรงนี้ เราหากุญแจไม่เจอ อลิซ บางทีกุญแจอาจจะอยู่ในตู้ มาตรวจดูอันที่สองกันเถอะ เย้ เราเจอกุญแจแล้ว มาเปิดกล่องอันถัดไปกันเถอะ ไปกันเลย เรามีทารกตัวน้อยในนี้ ว้าว อลิซดูสิ มันคือยูนิคอร์นตัวเล็ก กุญแจดอกต่อไปอยู่ที่ไหน มันคือสายไหม เราต้องหากุญแจในลูกบอลสีสันสวยงามเหล่านี้ นั่นคือองค์หญิงน้อย อันต่อไปจะเป็นอันนี้
ใช่
นั่นคือเจ้าหญิงองค์ต่อไป นั่นคือเอลซ่า นั่นคือออโรรา นั่นคือซินเดอเรลล่า ดูสิ ฉันเห็นอะไรบางอย่างข้างล่างนั่น <gasps> ว้าว นั่นคือกุญแจ ไปกันเถอะ นี่คือห้า ว้าว นั่นคือปลาหมึก <gasps> ดูสิอลิซ ฉันคิดว่าเราควรหากุญแจ ไม่มีกุญแจภายในลูกบอล มาลองลูกบอลอีกลูกกันเถอะ
เย้ No, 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 no.
มาลองอันนี้กันเถอะ นี่คือกุญแจอันสุดท้าย <gasps> ว้าว นั่นคือกล่องเวทมนต์ <gasps> ดูสิ มันคือหมูน้อยน่ารัก นั่นคืออะไรอ่ะ โอ้ ว้าว ดูสิ มันคือลูกแมว โอ้ มันคือเป็ด
เย้
เย้